ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ เธอหน้าเธอไม่ไหวเลยใส่แว่น
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีประโยชน์ ดูแว่น โอ้ยลิงใส่แว่น ยังพอมีความหมายใส่ฉันไป
อ่ะ Socialcam เหรอ
สิวขึ้น สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ปุ้ยก็ไปที่ Jasmine Tower เสร็จแล้วไป cast ของ magazine อลัว ตอนนี้ก็กำลังไปที่ช็อกโกแลตวิวนะคะ ไปถ่ายรายการ Bice Max Accent Bice Max
มีบอกฝรั่ง
<laughs> นี่อยู่กับพี่รันนะคะ ผู้จัดการส่วนตัวส่วนตัว และนี่ค่ะ ตำแหน่งอะไรคะน้องแม็ก
เป็นเลขาผู้จัดการส่วนตัวอีกทีนึง
<laughs> อ๋อน้ำมูกไหลสิวขึ้นปิดพอปิดสิวแล้วสวยมากค่ะ
เนี่ยอะไรอ่ะอ๋อ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อยากไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาจะเอาไว้ วันนี้แต่งตัวแมนมาก ตอนแรกจะเล่าให้ฟังจะซื้อเสื้อยืดตัวหนึ่ง เสื้อยืดแบบ89ที่เจเจก็ซื้อได้ตอนกลางคืนอะแล้วก็เมื่อวานไปห้วยขวาง490เราก็เลย adapt ไปซื้อเสื้อตัวละ150เอ้ย100ใช่ไหม
ร้อยเดียว
แล้วก็มาตัดเอาจ้ะตัดตัดตัดให้หมด สวยเลยทีนี้ ชอบเพลงนี้ไม่มีอะไรอยากอัดอัดเฉยๆอัดเล่นๆคึก ปิดสิวก่อน ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย อ๋อ จะบอกว่าถ้าเกิดใครสนใจจะทำผมนะคะ ติดต่อได้ที่พี่รันนะคะ ช่างคนนี้เป็นช่างของเราสาวๆ Auto Angel ทุกนางนะคะ ตั้งแต่ตอนทำ used car import car นะ แล้วก็เป็นช่างพี่ออฟฟี่ ทุกคนเลย เมี่ยงชีสพี่ปุ๋ย พี่หลิน ทำผมสวยมาก ช่างก็หน้าตาดีมากเป็นบางวัน
<laughs> อีบ้า
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย